ต่อมา จะขอร้องเรียนในพี่น้องท่านทราบ ภาพที่ลอยเด่นอยู่กลางผืนผ้าจอนั้นคือภาพของศิษย์วัด นี่แหละคือสร้อยประดับ ตั้งแต่หล่อนได้เสียตัวกับกษัตริย์ ที่จากนครกัมพูชามานั้น
สงสารแล้วสร้อยประดับ เห็นใจเสียเติดพี่น้องนามามากับปลายนึกถึงใจสามี แล้วนึกไม่ลืมเลย ใจดำหนักหน้าพอนูแต่แรกแกอยู่เฉยจนลวงเลยลำเตีย ดับน้องสาวเสียคน หรือเป็นใจไล่ลิ้นหน้านุยนาก็ปลิ้นกองสดนี่นะ พอสิ้นรถแล้วตีบจัด ไอ้ดับเดินบาดพ้น ดับทุกข์ใหญ่ปลิ้นเข้าล้อนกินและจนสิ้นต้นเกิดมาเป็นคนอยู่ไรแล้ว แล้วไอ้ก้าวมันดัง ตายเป็นตายดับไม่อยู่ แล้วสู้ตามาและนุยา ว่าตายเป็นตายแล้วดับไม่อยู่แล้วสู้ตามานาทีนะ หรือหมดวาดหน้าหมดเกียรติยศ อย่าเมื่อดับแม่หมดหวังและหนุ่ย หวังเสียงนกแล้วในป่าเลตีตามันกองดังควางตีลัง นึกว่าใจ นกอะไรปีคลายคลายคน นักหนานะหนูหนุ่ย จิตใจของดับก็ปลิวลอยไปเสียอีกแล้ว ตามแต่สำเนียงอะไรที่ดังขึ้นก็ดับความว่าสู้ทำตั้งนั้น
น่าเห็นใจจริง จ้ะ แกก็ไม่เคยรู้สึกเลยแหละไอ้เรื่องธรรมชาตินั้นนะ คราวนี้พอได้เสียแรงได้เสียตัวคนเรานั้นนะ ได้รู้สึกรสชาติขึ้น แต่นี่อยู่กันที่ป้าคืนพวกไปเสีย กำลังรักกำลังหวง คราวนี้อยู่ไหนแกจิตใจแกไม่ลอยเสียหรอก ตามใจได้ยินเสียงอะไรแกควังว่าทูตตั้มจะต่างเพลง และแกออกเดินทางจากวัดลูกที่แม่เรียกว่ามาโดยไม่มีจุดหมาย เป็นตายรายดีแกไม่เสียดายชีวิต แต่นี่ชีวิตผู้หญิงเราแกเดินทางยอมสาลาแบบนี้ก็เพื่อไรให้พี่น้องรู้จ้ะ นี่ก็เรียกว่าสาลาชีบูชารักไอ้พวกเห็นใจว่าแกรักพวกจริง และเป็นหญิงที่แท้จริงนี่เป็นตำรับตำราของผู้หญิงอื่นๆไว้ต่อไปข้างหน้าและเป็นอนุสรณ์ของลูกลูกหลานหลานเอาไว้ ว่าเกิดมาเป็นหญิงกันในพวกเดียวเท่านั้นใหญ่ถึงสองใหญ่ถึงสาม นี่น้องดับแกตัดสินใจไปแล้วว่าแกเป็นตำรับตำราเล่มหนึ่งที่จะให้ลูกหลานเป็นบทเรียนเอาไว้ มันน่าเห็นใจแกเหมือนกันนะ
ใครหนอที่จะไม่เสียใจ สู้ทำจะจากไปก็ดับไม่ได้รังเกียจหรือไม่ได้ง่ามปราแม่แต่ประการใดๆนะหนูนุ้ย แต่ดับเสียใจอย่างเดียวที่ไม่ได้บอกดับสักคำหนึ่ง นี่ปล่อยให้ประชาชนทั้งหลายสังขารลินินทาดับ ว่าถ้าหากว่าไอ้ดับดีจริงๆแล้ว ผัวก็จะหนีด้วยทำไม ไอ้เรื่องนี้แล้วทำให้ดับแค้นใจหนุ่ย ชีวิตผู้หญิงใดที่ไม่เสียใจนี่
น่าเห็นใจแกจริงนะแกนึกโน้นนึกนี้แล้วน้ำตาออกเชื่อไหมผักปลำออกเสียแล้ว อืมจ้าพุทโธเอ้ย แล้วน้องดับกะแกนั้นเป็นบาปเป็นเวรมั่งเนี่ยเหมือนกัน เพราะไรเราแกโกรธว่าลูกที่ปล่อยให้ทุกทำไปจะไม่ห้าม แต่นี่แกได้เสียตัวกับเพราะลูกที่หมอบไม้ลูกที่นั่นแหละตัวเจ้าต้นเรื่องมัน หมอบไม้พอเด็กเสียตัวแล้วครูทำไปล่าแกกลางดึกแล้วแกก็ไม่ห้ามสักคำหนึ่ง ที่นี่น้องดับแกโกรธ ที่เป็นบาปเป็นเวรน่ารู้ไหมโมโหตูซ่านี่แหละมันไม่มั้ง แกไล่กุดลูกที่ชัด แต่โทษน้องดับว่าไล่กุดลูกที่ก็โทษไม่ได้เพราะลูกที่เป็นผู้หมอบไม้และครูทำมาลาแกและแกยังไม่ห้ามเราท่านี้อยู่ไหนแกไม่น่าไล่กุดเลยโทษน้องดับไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าใครควรแลให้ดีใต้โทษลูกที่ก็โทษไม่ได้ แกย้ำปรามเปลือปลดรู้ทำลายหานให้กว้างถึงคำสั่งพ่อแม่อ่า กันนี้ลูกที่ก็ไม่ครัวห้าม กันนี้โทษไม่ได้เหมือนกันเลยลูกที่ว่าแกแม่ กันนี้เรื่องนี้ไม่เที่ยวความผิดกับเคยโทษผู้ทำก็ไม่ได้เพราะแกปฏิบัติตามคำสั่งโทษน้องนับว่าไรพูดลูกที่ก็ไม่ได้โทษผู้ทำก็ไม่ได้โทษลูกที่ก็ไม่ได้อ๋อ นี่คนก็ยังโทษได้อยู่คนหนึ่งได้เองได้ ว้านกับคนนั้น โอ้เลยไอ้จริงนะ โอ้ยขึ้นถึงว่าวันตั้งหน้าเถอะลูก โอ้แล้วโทษมาเลยกว่าไอ้โทษตัว แล้วเขาปันนูกันแต่เขาก็ปันนูกันแต่เขาเลยมาโทษกูคำว่านกับคนนั้น มันกวนหัวเบียใจไม่ไกลแรงใช่แหละกูก็ไปทิ้ง เกตเข้าหน้าโทษอยู่อีกหนึ่งว่าพอน้องดับลงมือไล่กุดนั่นเองเลยเดี๋ยวมึงไปไล่นอกจานหลุดซี่ก็ว่าพนะ โอ้ก็ต้องการกูชนก่อน การกูชนไล่กุดปลา แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับมึงสักนิดหนึ่งนี้เดี๋ยวมึงไปไล่นั้นมันเรื่องอะไรมึงนี่ เขาโมหน้าละ เออโมหน้าให้มันกันนั้น แม่ ก็สูตรและพี่น้องมันช่างเกิดมาเป็นโลกลุงตุยและสมกันเลยเช่น ว่า ว่าตัดสินใจเราต้องไป ว่าตัดสินใจแล้วเราต้องไปว่าตามไม่พบหน้าพี่นา ว่ามครบสามีหนู ดูทำนองอยู่ใน ลาคนเดียว
ในชาตินี้แล้วบุญนักจำไว้ตาเปือนสาว่าดับไม่รักใครแล้วนี่นะ ไม่ยอมกล้าไม่ให้เสียหายเรื่องสองใจก้าวมาเจอ ชีวิตยิ่งเหมือนน้ำพึ่งไม่แลเปือนสา ว่าเคี้ยวแล้วใส่ออมอย่ามาเตยอย่ามาตอ เลยมาแรงวันนะปากอ้อมน้องเมียเปย ตัดสินใจแล้วบุญนักไม่รักใครเลยแล้วตามเจอยอดยิ่งจะวิ่งไป มาสิหนูนุ้ย ตามก็เป็นนะที่นะ ดับอยู่ก็ไม่มีถูกแล้วจะเป็นตายร้ายเดียวไม่เป็นตายด้วย
ท่านเก็บผือโชว์ขึ้นมาแล้ว ไม่รู้ใครเลยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเอามาจุก แกนั้นนึกนู่นนี่นู่นนี่กี่แล้วกะควรใจ พุดปัดพุดปัดพึ่งไปเลย ฝันนั่น ยิ่งมันเวลามันคิดขึ้นแล้วเดียวเดียวหน้าเดียวเดียวหน้าเล่นเลือด ไหลเบอร์ปัด ให้นึกเล่แต่เด็กเช้าเช้าตามันหนังก็มั่วอุดหนังเอาไม้ที่ใส่เล่นอยู่แล้วเอาละนึกเลยและหลวงนึงแล้ว แล้วกายโชคนี่ตามันหนังที่ใส่หน้าไปปลาน้อยแล้วบานแควนปลา จากผู้ต้มเต้าไว้ทิ้งหมด ให้เรามันคุยเบาเลยไอ้หนุ่ยตกแก แล้วนั่นตาพูดถึงอีดับอีดับไม่ใช่ ความจริงไม่ใช่มันรักเราก็ทำแต่แรก แม่กูไอ้ไม่เล่นหน้ามันเลยใจโอ้ โอ้ยคุณซึ้ง พูดถึงอีดับไม่ใช่มันรักกับไอ้ทำแหล่เปรียบคนลุก ไม่ควรแหล่ถึงก็พอที่ ไอ้น้องดับเอาเธอว่าชื่อว่าเราชานิดตั้งแต่เด็กๆไอ้ทูทำนี้เราเพิ่งพบเมื่อแกใหญ่แล้ว แล้วพอดีแกเป็นลูกกษัตริย์ แกมีแกคูณคุ้ง แต่นี่ควรมึงไปเหยียดไอ้ทำอย่างนั้นมึงนึกแรกที่ ซึ่งเราไม่พอใจแบบการใดก็เหยียดครูทำเดี๋ยวเฉยเฉยหรือคุณทำหรือน้องทำนี่เหยียดไอ้ทำที่มันเอ้ยขึ้น อ่ำใจลูกกษัตริย์น้อย กูไม่เลือกฉันวันนาน กูตื้อจำโบราณกู กูตื้อว่าค่อยไม่บวชที่แล้วกูเหยียกอายต้องเพ้อกูไม่อยากกูตาคือ เที่ยวเหยียกคุ้มเที่ยวเหยียกน้องเที่ยวเหยียกปั่นนานมันนั้นมันโอดเดือดพวกมาม่าคนนั้น กูแกงกูเลื่อมมันเถอะ ไอ้ ไอ้โม่เคยไม่บวชที่เที่ยวเรียกน้องเที่ยวเรียกคุณแล้วมันโอดต่อไปหน้าไม่บวชชาติกูชาติหน้าไม่ท่วม ไอ้หลงคนโบราณก็ไม่บวชที่จำใจมนุษย์น้อยเทวดาน้อยวิเศษหรือกูอยากอายเพ้ออาดกูอาดอาดอาด อืมพะ ไม่อยากหน้าตั้งใจกับเคยโอ้ เหลวกับผมมึงอย่าใจที่ไม่อยากอายแหละจริงไง เมื่อผมมึงไม่บวชที่เหมือนกันไอ้หนูหนูแอนพวกแม่กูอ่ะ ไอ้สัตว์นี่พอทุ ตายโอ้กูไปสด ซึ่งเหยียกอายเหยียกทำกับเกรงใจแม่มึงเลยหนูเหรอ พอนั่นแกมันได้เหยียกพอปลอกเกรงใจแม่มันจ้ะ อืมมันสมกันแล้วมาเกิดเป็นโลกลุงตุยมัว แล้วไหนมึงบอกไอ้กูความแก่ดี มึงเข้าใจเปลือยมึงบอกว่า พูดถึงน้องดับไม่ใจรักกับรู้จำ มันเป็นพลืน ไม่รักเลยแกเอา อ๋อมันเกรงใจลูกขี้จะไม่เอาเราลูกขี้หมอบไม้กันนี่กลัวลูกขี้แฉงไงนุ่งเลย และชีวิตผู้หญิง ถ้าไม่เอาจริงๆแหละตามใจเคยแฉงสักทีชีวิต ก็ต้องไม่เอา อันนี้มันกลัวเหรอ แล้วยิ่งตาว่าเขาให้ชายคนนี้ถ้ามันไม่รักชายคนนี้มันต้องมีแควนอยู่ก่อนอ่ากูนึกสั้นๆไป ไอ้นั่นก็แควนมันยั่งอยู่แล้วคือมันไม่เอาก็ไปทำวะ อ๋อ กูเพิ่งรู้กับมึงเนี่ยว่าน้องรักมีแควนอยู่ แล้วแล้วเด็กสุน้อยแหละจริง เว้นในวัดนี้ก็ไม่ใช่ค่อยมาคำคลอน แล้วผู้ที่ติดเที่ยวกับน้องดับอยู่กับกูกับมึงแต่ละเลย อย่าเด็กสุน้อย เดี๋ยวปักคนกลอย เอ๊ะ เฮ้ย ฮะ มึงอะไรเล่นไรลำเพื่อนเราเหรอ เอ๊ะนั่น โอ้ กูไม่รู้ที่ว่าน้องดับแคว้นในทีม และถ้าน้องดับต้องการดักมึงจริงมารู้ที่หมอไปรู้ทำและแกไม่เอาดอกเขาบอกหรือว่ามันกลัวรู้ที่เชงเหรอ ถ้าเขาเถอะไอ้นั่นเรียกว่ากลัวรู้ที่เชง ท่านี้ในเมื่อน้องดับเชื่อตัวรู้ทำนี้ ท่านี้น้องดับมีช่องพูดถึงรู้ที่ก็ไม่มีข้อขานอ่า วันนี้ท่านเชื่อตัวเปล่าเลยเชื่อตัวเปล่ารู้ที่หมอไหม ท่านี้นี่ท่านไม่เอาตามใจรู้ที่แหละจะเอาตามใจฉันแหละท่านนี่เอาไว้เชงเนี่ยวันนี้ถึงรู้ที่ก็ไม่มีคำพูดไหนจะมาขัดการได้แล้วนี่เห็นแกอย่างสั่งลงสั่งลำตามสู้ตามไปแล้ว ไอ้นั่นมันนอยู่บ้าน
นโยบายคือ
พอใจบอกเอากูกันกาเมื่อวานแล้วมันอายคนกายวัดคือเป็นลูกวัดชาตั้งลูกตีเตียนไหวม้วนเอากันเอง ตอนนี้นี่มันทำว่าตามสู้ตามตามสู้ตามนะไปหาที่ดินกันอยู่อ่อนไปผ่อนคน
อ๋อนี่ไปหาที่ดินนี่นะ โอ้ยตำปลาน้อยแค่นึกว่าที่ก้าวหน้าไปนะ
อ๋อปลาบานทองปลาโน้
โอ้ ไอ้ถึงยับรวยแล้วกันนั่นกันได้น้องดับไปสร้างที่ดินมีสวนยางและปลาบานทองนั่นนะ
ลำพูร้อย
เอ๊ะมันจาดกูไม่มีนึกถึงที่เขาตายเป็น ไอ้ไรเทวัดหน้ามึงขึ้นพันนั่น
จ้าพุทโธลูกโอ้ยเทงโอ้ กูไม่ควันนึกไปสักนิดนึงว่าบัวบอกมันนี่ลาขึ้นปลายยางว้า พูดมาพูดพนัน
แต่เอาแล้วคุยตามน้องดับเสียอยู่ที่
โอ้ยนุ่ยมาเยอะบอ เฮ้ยนุ่ยเอ้ย ไอ้นุ่ยเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้นุ่ยเอ้ย ไอ้นุ่ย ใช่ ไม่บักข้าม ธรรมดาคนยิ่งมันมันอาย ข้ามก็ไม่ได้บอกคือตรงๆหรอก ก็แหละคอยไปเลี้ยนอยู่ที่แล้วธรรมดารักแม่ไม่บักข้ามเลย
ไม่
ไอ้หนูเอ้ยเอาแหละข้านั้นตายโอ้ไปนี่
หมูมุ้ย ครับ ทำไมที่ช้ากันอยู่นี้ เออว่ามีกวางไอ้เพียงผู้เรื่องไปหาที่ดิน ไปหาที่ดินที่ไหนจะมาไปปลาบานช่องปลานุ และในวันน้องดับอีไปสร้างสวนยางกับไอ้ทิง ใครบอกนี่ไอ้เฮง
ตามไปหลวงมานี่มาทุก นี่คนเราตาเวลาทุก ถ้าเราพูดเรื่องสนุกเปล่ากับถวยเลือดซาโมอ่า กันนี้เวลาเราจนถ้าพูดถึงเรื่องรวยเท้าก็เป็นยากำลังใจ กันนี้นี่ผมพูดเพื่อเป็นกำลังใจคลายความทุกข์ไอ้มานี่บอกรู้เลยสักนิดแหละบอกเจ้าบอกนายฝันนั้นฝันนี้นี่เลยจะได้ลูกตุ้มทั่วชาติ ตายโอ้งบน นี่ทันทีลองนับไปได้พบสู้ทำวันนี้หายเป็นนี่พูดอยู่เสียเวลาห้ามไปพบตัวเช้าเถอะอันลองนับเข้าใจพันอะไรตัดบอสไปอย่าไปต้องหาไอ้ลุงเวียไอ้ลูกตุ้มทั่วชาติเลยไปลองนับตามสู้ทำเถอะ
ขอบคุณนะครับมาตั้ง
แม่ มัดใจ เอ๊ะ ใจจะเหี้ยวมนุษย์ปลอมกูเทีย แต่ว่าพันพลือมาลือกูกาตังลงไปแล้ว ว่ากูนี่แหละตัวคอมมิวนิสต์มันทำลายท่าหน้าจริงใจลูก ไม่วันหนึ่งกับวันหนึ่งคอยรู้สึกกัน แล้วก็ได้รับนางยาวแล้วลอดจากเขามา เดี๋ยวตามหาเสียให้รู้ว่าสู้ทำอยู่ในที่นา ไล่หลักรีและซื้อมามาป่าใส่ก็ตั้งใหญ่ใส่ประดับ เอาไว้กับเพนี ไว้กับเพนีจะตั้งใหญ่ใส่ประดับมา